ทุกคนนั่งในท่าสบายของตัวเองนะจ๊ะ ตั้งกายให้ตรง เอาความรู้สึกไว้ที่ลมหายใจเข้าออกของเรา หายใจเข้าให้ความรู้สึกแนบชิดติดกับลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกแนบชิดติดกับลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เรามีความถนัดมาแต่เดิม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สองเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะขอกล่าวถึงหลักการปฏิบัติที่สำคัญอย่างหนึ่ง ก็คือหลักอินทรียสังวร คือการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา การที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะการนั่งสมาธิภาวนาทุกวันนี้ ก็เพื่อให้เรามีกำลังเข้มแข็งเพียงพอที่จะตัดกิเลสต่างๆได้ แต่ว่าทุกท่านส่วนมากแล้วร้อยละเก้าสิบเก้า ก็มักจะปล่อยให้กำลังของตนนั้นรั่วไหลออกไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจจนหมด ทุกครั้งที่ปฏิบัติได้ก็ปล่อยให้รั่วไหลไปหมด กำลังจึงไม่เพียงพอที่จะสู้กิเลสต่อต้านกิเลสหรือตัดกิเลสได้เสียที นะ ในเมื่อสู้ไม่ได้ก็ไม่สามารถต้านทานได้ เมื่อไม่สามารถต้านทานได้ก็ไม่สามารถที่จะตัดละได้เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเสียดายเวลาที่ผ่านไปแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี เนื่องเพราะว่าเราเองไม่ควรที่จะโดนความทุกข์ต่างๆมาเบียดเบียนหนักจนทุกวันนี้ แต่ก็ยังโดนอยู่ร่ำไปเพราะว่า ไม่รู้จักสำรวมอินทรีย์นั่นเอง ถึงเวลาตาเห็นรูปจิตก็ไปปรุงแต่งว่าชอบหรือไม่ชอบ หูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจครุ่นคิดก็เช่นเดียวกัน ซึ่งการไปปรุงแต่งว่าชอบหรือไม่ชอบนั้นเกิดโทษทั้งคู่ เพราะว่าความชอบเป็นอิทธารมณ์ อยู่ในส่วนของราคะ ก็แปลว่ากิเลสตัวใหญ่มหึมา ความไม่ชอบอยู่ในส่วนของโทสะ ก็กิเลสใหญ่มหึมาอีกตัวหนึ่ง ทำอย่างไรที่เราจะระมัดระวังสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเอาไว้ ไม่ให้ไปสนใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์ต่างๆที่เข้ามาในใจ เราก็ต้องปฏิบัติภาวนาให้สมาธิทรงตัวให้มากกว่านี้ เมื่อทรงตัวแล้วก็พยายามที่จะระมัดระวัง รักษาตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเอาไว้ ไม่ให้ไปนึกคิดปรุงแต่งกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์ที่เข้ามาถึง การที่จะทำเช่นนั้นได้นอกจากสมาธิต้องทรงตัวแล้วสติยังต้องแหลมคมว่องไว ปัญญายังต้องเห็นโทษของการที่เราไปปรุงแต่งในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์เหล่านั้น เมื่อสติรู้ทัน สมาธิก็จะหยุดการปรุงแต่งลงทันที ปัญญาก็จะทำให้เรารู้จักหลีกเลี่ยงหันมาประคับประคองรักษาใจของเรา ไม่ให้เกิดทุกข์เกิดโทษกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายเหล่านั้น ก็คือถ้าหากว่าสติสมาธิปัญญาของเราถึง เราก็จะสักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่าได้กลิ่น สักแต่ว่าได้รส สักแต่ว่าสัมผัส หยุดใจไว้ไม่ไปครุ่นคิดในอารมณ์ต่างๆ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็สักแต่ว่าเป็นรูป สักแต่ว่าเป็นธาตุ สักแต่ว่าเป็นนาม ไม่สามารถที่จะทำอันตรายแก่จิตใจของเราได้ ตัวอย่างบุคคลที่สำรวมอินทรีย์ก็คือพระนันทเถระ ที่กำลังจะแต่งงานกับนางชนบทกัลยาณี และองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านำตัวไปบวช เมื่อบวชอยู่ก็ไม่เป็นอันปฏิบัติธรรม เพราะครุ่นคิดถึงแต่นางชนบทกัลยาณี องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้วาระจิต จึงพาพระนันทะขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ให้ไปเห็นนางฟ้าต่างๆที่สวยงามกว่านางชนบทกัลยาณี จนไม่สามารถประมาณได้ พร้อมกับให้สัญญาว่า ถ้าพระนันทะตั้งใจปฏิบัติธรรมจนสำเร็จ นั่นก็จะ ขอนางฟ้าจากพระอินทร์มาให้เป็นภรรยา พระนันทะด้วยความที่อยากได้นางฟ้าที่สวยกว่านางชนบทกัลยาณีจนประมาณไม่ได้เป็นภรรยา ก็ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรม ปรากฏว่าบรรลุมรรคผล จึงไปขอเปลื้องปฏิญญาก็คือขอเลิกคำสัญญากับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นผู้ที่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอย่างยิ่ง จนได้รับเอตทัคคะทางเป็นผู้สำรวมอินทรีย์ เพราะว่าท่านเห็นชัดเจนแล้วว่ารูปเป็นโทษอย่างไร เสียงเป็นโทษอย่างไร กลิ่นเป็นโทษอย่างไร รสเป็นโทษอย่างไร สัมผัสเป็นโทษอย่างไร ใจครุ่นคิดเป็นโทษอย่างไร เราทั้งหลายก็ควรจะประพฤติปฏิบัติตามปฏิปทาของพระนันทเถระ ก็คือรู้จักระมัดระวังสำรวมอินทรีย์ ไม่ปล่อยให้กำลังสมาธิที่เราทำได้รั่วออกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเสียหมด จะได้มีกำลังเข้มแข็งเพียงพอที่จะต่อต้านกระแสกิเลสได้ และถ้ากำลังสูงเพียงพอสามารถตัดละกิเลสได้ยิ่งดี ในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่นักปฏิบัติพึงสังวรให้มากไว้ ถ้าท่านใดสงสัยว่าปฏิบัติธรรมมาวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า ทำไมถึงยังไม่ได้มรรคไม่ได้ผลกับใครเลย ก็ขอให้รู้ว่าเราขาดการสำรวมอินทรีย์เป็นอย่างยิ่ง ปฏิบัติเสร็จก็ไปนั่งคุยกัน จนกำลังรั่วหายหมด ปฏิบัติเสร็จก็ไปนั่งส่องเฟซส่องไลน์กันจนกำลังรั่วหายหมด นี่ยกตัวอย่างแค่ตากับหูเท่านั้น นะ ลำดับต่อไปก็ให้ทุกท่านตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา ให้ทุกท่านตั้งกำลังใจให้มั่นคงก่อนแล้วค่อยๆคลายสมาธิออกมาส่วนหนึ่ง จะได้ใช้ในการที่ส่วนกุศลของเราสมาธิส่วนใหญ่ก็รักษากำลังใจให้เราต่อไป